ไม้มีใบ มีลำต้นนะคะสำหรับเด็กสามขวบนะคะ อ่าแล้วก็ประสบการณ์เดิมที่เด็กเคยทำก็คือเด็กได้ระบายสีต้นไม้ ด้วยสีเทียนนะคะ ฉีกปากปั้นดินน้ำมัน ความรู้และประสบการณ์ใหม่ก็คือการสร้างสรรค์ต้นไม้โดยการขยำกระดาษอันนี้คือประสบการณ์ใหม่ที่เด็กจะได้ทำนะคะ ขั้นตอนกระบวนการนะคะขั้นนำทำ คุณครูนะคะ ทำโดยการเบรนยิมนะคะคือคำคล้องจองชูนิ้วนะคะ จะให้ร้องไหมคะ ให้ร้องโยนไม้ไป ร้อง
ให้ทำท่าทางประกอบด้วยนะคะ ชูนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้วกลายเป็นตัวนอนกระดึบ ชูนิ้วขึ้นมาสองนิ้วกระต่ายกระโดดไปมา ชูนิ้วขึ้นมาสามนิ้วแมวเหมียวร้องเรียกเรียกหา ชูนิ้วขึ้นมาสี่นิ้ว แมงมุมลายไต่ขึ้นฟ้า ชูนิ้วขึ้นมาห้านิ้วกลายเป็นดอกบัวสวยงามนี่นะคะ
จำเพื่อใช้งานนะคะสองเด็กและครูร่วมกันท่องคำคล้องจองเรียบร้อยแล้วต่อมาเป็นขั้นสอนนะคะขั้นสอนครูแนะนำอุปกรณ์นะคะอุปกรณ์ที่ทำกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ ครูแนะนำการขยำกระดาษขยำยังไง คือเรียกว่าขยำเนาะเด็กบางคนจะไม่รู้ว่านี่คือการขยำนี่คือการพับนี่คือการฉีกนะคะ เด็ก เมื่อเด็กออกแบบต้นไม้แล้วตามจินตนาการของตนเองนะคะเด็กก็จะนำเสนอผลงานของตัวเองต้นไม้ของตัวเองให้เพื่อนๆนะคะในห้องนะคะ อี เอฟ ที่ได้ก็คือการจดจ่อใส่ใจวางแผนจัดระบบดำเนินการแล้วก็ริเริ่มลงมือทำนะคะ ต่อไปถึงขั้นสรุปนะคะเด็กนำเสนอผลงานกิจกรรมต้นไม้ของตัวเองตั้งชื่อต้นไม้ของตัวเองก็คือ ริเริ่มลงมือทำยับยับยั้งคิดไตร่ตรองแล้วก็ยืดหยุ่นความคิดนะคะขั้นประเมินผล ก็โยงไปจาก วัตถุประสงค์ที่เมื่อกี้ก็คือหนึ่ง สังเกตจากการนำเสนอผลงานสองสังเกตจากการปฏิบัติกิจกรรมสามสังเกตจากการทำงานร่วมกับผู้อื่น อี เอฟ ที่ได้ก็คือจดจ่อใส่ใจ จำเพื่อใช้งานวางแผนจัดระบบแล้วก็ริเริ่มลงมือทำนะคะ สื่ออุปกรณ์ก็จะมีกระดาษสีสีเทียนกระดาษ
นะคะ ข้อสองก็คือความคิดหลักในการออกแบบ ให้เด็กได้เรียนรู้การอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมอย่างมีความสุขนะคะ ผ่านกิจกรรมการโยนโยนบอลลงตะกร้า มุ่งเสริมทักษะ อี เอฟ ในด้าน ทักษะพื้นฐานจำเพื่อใช้งานยั้งคิดไต่ตองยืดหยุ่นความคิดทักษะกำกับตนเองนะคะที่เราจะได้คือจดจ่อใส่ใจควบคุมอารมณ์ติดตามประเมินตนเองทักษะประเมินตนเองนะคะริเริ่มและลงมือทำวางแผนจัดระบบดำเนินการและก็สุดท้าย
สัตว์ในจินตนาการครับ ซึ่งเมื่อวานนี้ก็เป็นสัตว์ใน วรรณคดีนะวันนี้เราก็เอานะครับเชื่อมมาจาก การอบรมเมื่อวานนะครับคือชื่อกิจกรรมของเราคือสัตว์ในจินตนาการนะครับในส่วนที่หนึ่งครับ เป้าหมายนะครับเป้าหมายนะครับ จุดมุ่งหมายก็คือให้เด็กได้ใช้กล้ามเนื้อมือนะครับในการเปลี่ยนแปลงรูปร่างของดินน้ำมันนะครับให้กลายเป็นสัตว์ในจินตนาการนะครับนะจะเป็นสัตว์อะไรก็ได้นะครับ สาระสำคัญก็คือให้เด็กเนี่ยถ่ายทอดประสบการณ์ของตัวเองนะครับที่มีอยู่ เด็กก็จะรู้ว่า สัตว์ที่เรารู้จักนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นนกเป็นกระต่ายเป็นเต่าเป็นงูอะไรต่างๆ
ก็ทำกิจกรรมร่วมกับผู้อื่นอย่างมีความสุขนะคะแล้ว ผ่านกิจกรรมการท่องคำคล้องจองนะคะสำหรับ ส่งเสริม อี เอฟ ทางด้าน จดจ่อใส่ใจ จำเพื่อใช้งาน ริเริ่มลงมือทำนะคะ แล้วส่งเสริมพัฒนาการได้ทุกด้านเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น ด้านอารมณ์จิตใจ